หุ่นหมูยอกับอะไร
อืม
ย่อไปใส่หมูยอขึ้นเขา
อืม หมูบ้านย่อง
อืม
หมูยอ ไป นำ
อืม
กินจักสิบนาทีก็พอดอก
นั่นเออ
อืม อืม
อืม
อืม อืม เอาแต่หมูยอ
อืม อืมก็เถิด
อิ่มไว้ดีแล้วเนาะกินกัน
แม่นอยู่
กินแต่ตอนดีกว่ามันจะบ่เบิด
อืม สวัสดีค่ะยายรวย พาจ้วด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิมากิน ตำมาม่าใส่หมูยอ เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้เด้อจ้าเด้อเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไปมาสิกินให้เบิ่งพี่น้องนี่ละตำตำเองดอก
เงา
ผักกับมีสลัดมีบักแตง
ไว้
ว้าย แมวก็ได้ <laughs>
ไป
เออมาเอิ้นกันอยู่แถวนี้ติ นี่มาม่า
สวัสดีครับเฮียตั้ม หำใหญ่นะครับเด้อ
อ่ะ
มื้อนี้เฮากินตำมาม่าครับง่ายๆครับ
อืม
ล้นๆเลย ครับผักบักแตงผักสลัดครับผู้ใดเบิ่งก็กดติดตามเลยครับเด้อยาว
อืม อืมบักแตง
นำเลยเดี๋ยวยายรวยสิกินไปก่อน
อืม
อืมอืม
อืม
มือล้วนๆ อืม
ใครอยากกันมาเด้อ
อืม
มันก็นี่ละ
ไม่กระห่างกันนึงครับพี่น้องเลย
อืม ก็เย็นด้วย
จะได้ จะได้เสียเงินอีก
อืม
ไม่ห่างมันดังกันเดี๋ยวเด้อ
อืม
ในไปเพราะเป็นพิธีใช่ดอก
อดสาไว้
อืม
กินข้าวต่างขิงพี่น้อง ตามพอลิ่งขึ้นมะพร้าวว่าซาน
อืม
อดสาแยนกินข้าวต่างขิง
อืม โอ้แซ่บด้วย
อืมใครอยู่ใครก็แม่ดีดปากอยู่ดีเนาะ
อืม อ่าบามันเก็บเนาะ
อืม อ่ะ
ครับ
อืม อืม
บักเขือเทศ
อืม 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 อ่อนดีด้วย
อืม
หมกแตง
อืม
อืม ผักสลัด
อ่อนหน่อยๆอยู่
อืม มาให้ในแกไหม อืม สลัดคอสว่าสั่น
เออ
อ่า อ่า
มาครับ <laughs> สลัดแบบมิวสิกปลูก
อืม หุ่นหมูยอกับอะไร
อืม
ย่อไปใส่หมูยอขึ้นเขา
อืม หมูบ้านย่อง
อืม
หมูยอ ไป นำ
อืม
กินจักสิบนาทีก็พอดอก
แม่นเออ
อืม อืม
อืม
อืม อืม เอาแต่หมูยอ
อืม อืมขอโทษ
อิ่มไว้อีหลีนอกกินซุมื้อ
แม่นอยู่
กินแต่ตอนดีกว่ามันจะบ่เบิด
อืม
ตำแบบลาวๆใส่ปลาแดก
อืม มื้อนี้บ่มีแคบหมู แต่บ่ดังกรอบ อ่า อืม อืมจับอยู่ด้วยนะ
น้อยว่าแล้วเนาะ
อืม
บ่แซ่บมันสิเบิดบ่เนาะ
อืม อยู่ม่องเก่า
อืม
ตรงข้ามตลาด สายใต้ใหม่ ตลาดที่มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะ
อืม เด้ตั้งมันเกินเลยมาตลาดตัวนี่ไง
อืม
<laughs> ตั้งอยู่กลาง
เนี่ย อยู่ข้างนี้ก็ใช่
เอามือจับก็ได้ก็สิ
อืม
เนาะ ไปนั่นไปจะไปลวกซะอีกห่อไอ้นี่มันกินมาเบิดอยู่
เออ โอ้ยเบิดแล้วกินข้าววังสองโมงหนึ่งหนึ่งละ
อืม กินข้าวมาสอง
อืม
อืม เดี๋ยวบ่เบิดใช่หรอก อันอิ่ม
ไง อืมเข้าใจ
อืม
อืม
มีข้าวตู้เลย
คนแม่ค้ากำลังมา
อืม
ตั้งตลาดตั้งร้านเขา
ตลาดกลางคืน
อืม
ขอมายังไม่แรง
พอคำจังหน่อย ประมาณทุ่มคนซื้อก็สิมาบัดเนี่ย
เป็นเวลาขาย
อืม ช่วงนี้เวลาขนของไปตั้ง
ใครมาเที่ยวกับมาแวะกินนำยายรวยได้เด้อ
อืม
ยายรวยคือพาดจวดจ้างเดียว
แม่น ผู้ใดมาใกล้ก็มาแวะด้วย
อืม ตั้งที่เหรอที่เหรอ
อืม
อ่า ได้อยู่หรอ
โอเคอยู่จ้ะ
กินแบบเปลี่ย หกนาทีเอง
อืม
อืม
กินเบิดพอดี
อืม
แต่ว่ากินแล้วย่ำอย่างเดียวได้ไปคุยกันนะ
ไปแล้ว
อืม ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว
อืม นัดใจอย่างเดียวแล้ว
อืม
เบิดแล้วก็แล้ว
แม่น
เบิดแล้วก็เศร้า
อืม กินบ่ให้เหลือนะ
อืม
กินเสือบ่ให้อิ่ม กินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่ม
อ่าเบิดอีหลีไป ลาก่อนเลย ลาก่อนเลย
อืม
สำใดเอาสำนั้น
แม่น
เพราะว่ามันแบบด่วน
อืม
มันสิไปซ่อมใหม่
เพราะว่าไม้ก็บ่ดีนะ
ไม่ฮะ
อืม
ซ่อมไม่ไปใช้มืออื่นอีก
อืม พายมืออื่นเดียว บัดนี้ก็เบิดแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะลาเด้อบัดนี้เบิดแล้วพี่น้องตำพอดีเบิดเลย ขอเมืองกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ในราคาเด้อเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไปท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนหาเงินก็ให้มันมันแห้งๆทั่วหน้าทั่วตาสุขุทุกคนเด้อซ้ำนี่แหละเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เป็นได
สวัสดีครับลาแล้วครับเบิร์ดแล้วครับผู้ใดเบิ่งกับกดติดตามมาเลยครับเด้อว่าจะอะไรเบิ่งครับขอขอไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเป็นใจ
อืม เป็นได
ต้อง
เลี้ยมอีกก่อน มันแซ่บอยู่
เอาเล็บให้ไป
เมียเลี้ยม
ต่อไป
พอแล้ว มันเหลือแต่บักเขือเทศ
กินเอาเด้
กินเลย